สวัสดีค่ะทุกคนก่อนเองนะคะจาก Channel Page KORN a LOT ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงปิรามิดทางการเงินค่ะทุกคน Financial Pyramid ค่ะ ซึ่งพีระมิดนี้นะคะมันมีความสำคัญในแง่ที่ว่าหลายๆคนค่ะเวลามีเงินก้อนๆหนึ่งเนาะเราก็แบบนึกไม่ออกนะคะจะเอาเงินเนี้ยไปลงทุนเลยทันทีค่ะ เรียกว่ามันเป็นก้าวกระโดดที่สำคัญมากทำไมในแง่ของนักวางแผนการเงินนะคะเขาถึงไม่ค่อยแนะนำให้พวกเราเนี่ยทำแบบนั้นนะคะ แล้วก่อนหน้าที่จะเอาเงินไปลงทุนเลยเนี่ยเราควรที่จะวางแผนทำอะไรก่อนนั้น แล้วหลังจากลงทุนไปแล้วต้องทำอะไรต่อไป เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงตรงนี้กันค่ะ ซึ่งรูปร่างหน้าตาของปิรามิดนะคะ มันก็จะเป็นฐานกว้างแล้วก็ก่อตัวขึ้นไปเรื่อยๆจนเป็นมุมยอดสูงแหลมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในแต่ละ step ของปิรามิดเนี่ย ถ้าเกิดเราปูฐานมาอย่างดีค่ะ ตัวยอดมันก็จะไม่ถล่มลงมาอย่างง่ายดายนะคะ และเช่นเดียวกันค่ะ การวางแผนการเงินที่ดี มีรากฐานที่มั่นคงค่ะ มันก็จะทำให้เราไม่ล้มทลายลงมานะคะ เรามาดูขั้นแรกของปิรามิดกันเลยค่ะ ซึ่งเราแต่ละคนนะคะ ขั้นตอนในการก่อร่างสร้างปิรามิดขึ้นมาเนี่ย ก็คือประกอบไปด้วยใหญ่ๆสามฐานค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ฐานนี้ให้ชื่อว่า cash flow management แล้วก็ risk management นะคะ หมายถึงการควบคุมการบริหารเงินกระแสเงินเข้าออกค่ะ รวมไปถึง risk management เนี่ยก็คือเรื่องของการบริหารความเสี่ยง การบริหาร cash flow นะคะ หรือกระแสเงินสดเนี่ยก็คือหลักการสำคัญคือต้องมีรายจ่ายเนี่ยให้น้อยกว่ารายรับค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะมีรายรับเนี่ยเยอะกว่ารายจ่ายอันนี้พึงสังวรเลยค่ะว่าเดี๋ยวมันจะเริ่มมีปัญหาทางการเงินในอีกไม่ช้าไม่นานนี้ เพราะการมีรายจ่ายมากกว่ารายรับหมายถึงว่าอีกไม่นานนี้นะคะกำลังจะเกิดหนี้สินขึ้นกับตัวแล้วค่ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะคะว่าเรากำลังมีรายจ่ายมากกว่ารายรับ ขั้นตอนสำคัญนั้นก็คือเรื่อง simple ง่ายๆ แต่ว่าคนเรามีน้อยมากที่จะทำค่ะ นั่นก็คือการทำบัญชีรายรับรายจ่าย ซึ่งตรงนี้มันอาศัยความมีวินัยอย่างสม่ำเสมอค่ะทุกคน การทำบัญชีรายรับรายจ่ายนั้นมันจะเป็นการสำรวจตัวเองค่ะ ว่าเรามีพฤติกรรมการเงินในรูปแบบไหนเนาะเราจะรู้จักตัวเองมากขึ้นผ่านการจดบันทึกบัญชีนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้ค่ะมันก็ไม่ต้องมาใช้ปากกาเขียนลงสมุดแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้เราก็จะแบบใช้เป็นตัวแอปพลิเคชันได้ อย่างของกรเนี่ยกรจะเลือกใช้ตัวแอปที่ชื่อว่า Money Management ตรงนี้นะคะ ที่เป็นรูปกระปุกหมูสีส้มค่ะ ตัวสถิติรายรับรายจ่ายของเราเนี่ยต่อเดือนมันเทไปที่อะไรเยอะนะคะ เราก็จะพอมองได้ว่า อ๋อ สำหรับเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันเงินมันหายไปกับพวก entertainment เยอะ หรือว่าเงินมันหายไปกับเรื่องของ education เยอะหรือเปล่า แบบเรียนเยอะใส่คอร์สเยอะนะคะ หมดไปกับพวกสิ่งของฟุ่มเฟือยแบรนด์เนมไหม หรือหมดไปกับเรื่องอาหารกินนอกบ้านมากเกินไปหรือเปล่าค่ะ ก็แชร์ให้ฟังค่ะ อย่างตัวกรเองเวลาเราจ่ายออกไปทีนึงนะคะ กรก็จะหยิบแอปขึ้นมาแล้วก็กดบันทึกเลยค่ะว่าเงินออกไปจากกระเป๋าบัญชีอะไรนะคะ ซึ่งตัวกรเองเนี่ยมีบัญชีหลายธนาคารมาก เพราะว่าอยากที่จะกระจายเงินออกมา เป็นหลายๆบัญชีเนาะเราไม่อยากที่จะเห็นเงินของเราไปเทอยู่ที่บัญชีใดบัญชีหนึ่งอันเดียวเยอะๆค่ะมันทำให้กรเนี่ยรู้สึกว่าเราอะประมาทในการใช้เงินพอเราทำบัญชีค่ะเราจะเห็นจุดที่ว่าเงินเนี่ยมันจะเทไปตรงไหนเยอะเราหมดไปกับอะไรเยอะเราก็จะปรับพฤติกรรมได้แล้วก็มันเป็นวิธีทางหนึ่งที่เอาไว้หลีกเลี่ยงการเป็นหนี้โดยไม่จำเป็นส่วนใครที่มีบัตรเครดิตนะคะก็ต้องจ่ายบัตรเครดิตให้ตรงเวลาค่ะ และในเรื่องต่อมาก็คือ risk management นะคะ หรือว่าการป้องกันความเสี่ยง การบริหารความเสี่ยงนั่นเองค่ะ ในหัวข้อนี้เนาะ การสร้างฐานปิรามิดนี้เนี่ย อย่างแรกมาก่อนเลยก็คือเรื่องของการมีเงินสำรองฉุกเฉินไว้อย่างน้อย สามถึงหก เดือนค่ะ เนื่องจากว่าถ้าเราไม่มีเงินสำรองฉุกเฉินเอาไว้เลยนะคะ เมื่อเกิดเหตุการณ์สำคัญกับชีวิต ไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองเนี่ยบาดเจ็บล้มป่วยเจอโรคร้าย หรือทุพพลภาพหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ มันจำเป็นที่จะต้องใช้เงินก้อนก้อนหนึ่งมาช่วยเยียวยาเราก่อนนะคะ ในช่วงที่เราเนี่ยไม่สามารถที่จะออกไปทำมาหากินได้แหละ รายรับเราก็จะขาดไปในช่วงนั้นหลายเดือนเลยใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าไม่มีเงินก้อนนี้มาช่วยเนี่ยเราน่าจะลำบากแหละ อย่างน้อยๆเนี่ยก็ต้องไปลำบากคนอื่นหรือคนในครอบครัวค่ะแล้วเงินสำรองฉุกเฉินที่ว่า สามถึงหก เดือนนี้คำนวณจากอะไรนะคะ คำนวณจาก สามถึงหก เดือนของค่าใช้จ่ายรายเดือนค่ะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าตัวเราเนี่ยมีรายจ่ายต่อเดือนเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ นั่นย่อมหมายความว่าเราควรที่จะมีเงินสำรองฉุกเฉินอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ถึง หกหมื่น บาทนะคะทุกคนสำหรับใครที่ทำธุรกิจอาจจะเผื่อไปเยอะกว่านั้นเลยก็ได้ค่ะ อยู่ที่ สิบสอง เดือน การบริหารความเสี่ยงอีกประเภทหนึ่งถัดมาเนาะ เป็นสิ่งที่หลายคนอาจจะไม่ค่อยชอบแล้วก็ไม่ค่อยได้ยินนะคะ แต่มันเป็นเรื่องที่มีประโยชน์มาก นั่นก็คือการถ่ายโอนความเสี่ยงไปให้คนอื่นรับผิดชอบแทนนะคะ โดยส่วนมากก็คือบริษัทรับประกันค่ะ เราก็ลองมาทบทวนดูนะคะว่าเหตุการณ์ไหนที่ถ้าเกิดขึ้นแล้วเสียหายหนักและส่งผลกระทบต่อชีวิตเราหนักนะคะ เราก็ควรที่จะไปทำประกันเนี่ยเพื่อปิดความเสี่ยงตรงนั้น เพราะเวลาที่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเหล่านี้เกิดขึ้นนะคะ เราจะได้ไม่ต้องนำเงินออมที่เราตั้งใจจะออมไว้ในอนาคตเนี่ยเอามาใช้กับตรงนี้ค่ะ อย่างเช่นอะไรเนอะ อย่างเช่นเหตุการณ์แผ่นดินไหวเดือนมีนาคมปี หกแปด ที่ผ่านมาค่ะ ก็หลายคนนะคะอยู่ห้องคอนโดเนี่ยก็มีความเสียหายเยอะน้อยแตกต่างกันไปค่ะ แต่ถ้าเกิดเรานิติบุคคลหรือเราเองเนี่ยไม่มีการทำประกันในส่วนของตรงนี้เอาไว้ หรือประกันอัคคีภัย หรือว่าประกันความเสียหายต่อตัวอาคารเอาไว้นะคะ นั่นย่อมหมายความว่าเราเนี่ยจะต้องควักเงินก้อนทั้งหมดออกไปค่ะอย่างรถยนต์นะคะ เวลาซ่อมทีก็ซ่อมหนักเลยเนาะ แบบเหยียบหมื่นเหยียบแสนได้เลยนะคะ แต่การส่งเบี้ยเนี่ยมันส่งน้อยกว่านั้นมาก ซึ่งเหล่านี้ค่ะมันก็เป็นเหตุผลที่ประกันเนี่ยจะมาช่วย อย่างการทำประกันสุขภาพก็เหมือนกัน นั่นเป็นเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าในอนาคตเนี่ย ถ้าเกิดเราจะต้องเจ็บป่วยหรือเกิดการผ่าตัด เกิดกระดูกหักเหล่านี้ขึ้นมาค่ะ ใช้ค่าผ่าตัด ใช้ค่านอนโรงพยาบาลชดเชยที่เราหยุดงานไป เป็นมูลค่าเงินเป็นแสนบาทค่ะนะวันนี้ถ้าเกิดสามารถทำประกันสุขภาพได้ก็จะปิดความเสี่ยง ก็ถือว่าการประกันสุขภาพเนี่ยเป็นเงินออมชนิดหนึ่งค่ะ เมื่อฐานชั้นล่างสุดแข็งแรงดีนะคะ ก็ได้เวลาต่อการสร้างความมั่งคั่งขึ้นไปค่ะ ในส่วนนี้เนี่ยเขาจะพูดถึงเรื่องของการ saving แล้วก็ investment ค่ะ คือการลงทุนและการออมทรัพย์นั่นเอง โดยส่วนนี้นะคะ ขอให้เราได้ตั้งคำถามกับตัวเองไว้หลักๆเนี่ยมี สาม ข้อค่ะทุกคน ข้อแรกคือเรามีเป้าหมายทางการเงินอย่างไรนะคะ เราต้องการจะมีเงินมากๆไปเพื่ออะไร เช่น ถ้าเกิดเราตั้งธงว่าจะมีเงินที่ สิบ ล้าน แล้วเราจะมีเงิน สิบ ล้านไว้เพื่ออะไรหรอ เพื่อที่จะเอาไปซื้อบ้านหรอ หรือเราจะมีเงิน สิบ ล้านเพื่อนำไปเกษียณไหม หรือเอาไปใช้เป็นเงินสำหรับให้ลูกเนี่ยได้เรียนในอนาคตนะคะ เพราะถ้าเรามีเป้าหมายเราจะรู้ว่าทำสิ่งนั้นไปเพื่ออะไร เราก็จะได้วางทิศทางการกระทำของเราได้ถูกค่ะ ขั้นที่สองก็คือต้องรู้ว่าเราเนี่ยอยากที่จะบรรลุเป้าหมายที่ว่านี้เมื่อไหร่ค่ะ และข้อสุดท้ายก็คือจำนวนเงินที่ต้องการที่จะบรรลุเป้าหมายนี้ค่ะ เมื่อเอาคำถาม สาม ข้อนี้มารวมกันเนาะ เราก็อาจจะตั้งเป้าหมายของเราได้ว่าเรามีเป้าหมายทางการเงินคืออยากเก็บเงินให้ได้ ยี่สิบ ล้านในช่วงระยะเวลา ยี่สิบห้า ปีต่อจากนี้ เพื่อที่จะเอาเงินนี้มาเลี้ยงดูตัวเองเป็นค่าใช้จ่ายเป็นงบประมาณที่ต้องใช้หลังการเกษียณอายุเมื่อ หกสิบ ปี ซึ่งคำถาม สาม ข้อนี้ค่ะ มันเป็นคำถามที่เอาไว้หาสำหรับใส่สูตรทางการเงินนะคะ เพื่อหา future value หรือว่ามูลค่าเงินในอนาคตค่ะทุกคน แล้วก็ไว้หาว่าเราจะต้องเอาเงินไปใส่ตรงไหนเพื่อให้ผลอัตราผลตอบแทนเนี่ยมันพาเราไปถึงเป้านั้นได้ พอพูดถึงเรื่องของการลงทุนค่ะ ในตรงเนี้ยมันไม่ใช่ว่าเราจะเอาเงินไปลงตรงไหนก็ได้นะคะ แต่เราจะต้องแบ่งมันออกมาเป็น สอง เบสค่ะทุกคน โดยเบสแรกเนี่ยจะพูดถึงเรื่องของ need base เนี่ยมันคือการลงทุนในเป้าหมายที่จำเป็นค่ะ หมายความว่าเราจะพลาดไม่ได้เลยกับการเอาเงินตรงนี้ไปลงทุนนะคะ เอาไปเสี่ยงมากก็ไม่ได้ค่ะ เพราะเป็นเป้าหมายที่สำคัญ ถ้าเราไม่สามารถจะบรรลุเป้าหมายสำคัญที่ว่านี้ได้เนี่ยเดี๋ยวอนาคตเราจะต้องมีปัญหาและแย่แน่เลยนะคะ ด้วยเหตุผลที่การลงทุนเพื่อ need base เนี่ยมันไม่สามารถจะเอาเงินไปเสี่ยงมากๆได้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ อัตราผลตอบแทนมันเลยอาจจะไม่ได้สูงมากด้วยหลักการของ high risk high return ค่ะทุกคน ยกตัวอย่างการลงทุนที่มีเป้าหมายสำคัญจำเป็นมากๆ อย่างเช่นอะไรนะคะ อย่างเช่นการลงทุนเพื่อเอาไปเป็นงบประมาณค่าใช้จ่ายหลังการเกษียณค่ะ ถ้าเราเอาตรงนี้ไปเสี่ยงมากนะคะ พออายุ หกสิบ ปุ๊บกลายเป็นว่าพอร์ตนี้ขาดทุนค่ะ เราคงจะไม่กล้าเอาเงินนี้ออกมาใช้ หรือถ้าจะออกมาใช้ก็คือขาดทุนไปแล้วนะคะ ทำให้ไม่สามารถบรรลุเป้าหมายได้ หรือลงทุนเพื่อต้องการเอาเงินนี้นะคะ มาเป็นตัวจ่ายค่าเบี้ยประกันสุขภาพหลังจากการที่เกษียณไปแล้วเราหยุดทำงานแล้วค่ะ ซึ่งไอเดียตรงนี้นะคะก็ได้พูดถึงเอาไว้ในช่วงรีวิวหนังสือ พอร์ต หนึ่งศูนย์หนึ่ง จัดพอร์ตพิชิตเงินล้านเอาไว้นะคะ ทุกคนก็ลองไปฟังดูก่อนว่าเป็นไอเดียที่ดีมากค่ะ พอเราลงทุนในเป้าหมายสำคัญ need base แล้วอีกประเด็นหนึ่งคือเราสามารถที่จะการเงินออกมาเพื่อลงทุนเพื่อ want base ได้ค่ะ หมายถึงลงทุนเพื่อต่อยอดเป้าหมายที่อาจจะได้มากกว่านี้นะคะ ซึ่ง want base เนี่ยมันควรจะเป็นเป้าหมายที่แบบ สามารถเอาไปเสี่ยงได้มากขึ้น ถ้าเป้าหมายนี้ไม่บรรลุก็ไม่เป็นไรก็ยังสามารถที่จะดำรงชีวิตได้แบบไม่เดือดร้อนนะคะ อย่างเช่นการต่อเติมบ้านค่ะ ลงทุนเพื่ออยากได้เงินก้อนนึงเนี่ยมาต่อเติมบ้านมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าไม่ต่อเติมบ้านก็ไม่เป็นไรก็อยู่บ้านประมาณนี้ได้ แต่อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นลงทุนเพื่อ need base หรือว่า want base ค่ะ ขึ้นชื่อว่าการลงทุนก็ต้องจัดให้มีความเสี่ยงที่เหมาะสมกับระยะเวลาที่คนคนนั้นเนี่ยจะรับได้ด้วย และเมื่อเราก่อร่างสร้างตัวก่อฐานพีระมิดขึ้นมาสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ นี่คือเวลาของการต่อยอดพีระมิดขึ้นไปค่ะ ให้สวยงามนะคะ นั่นก็คือการ ส่งต่อมรดกหรือส่งต่อความมั่งคั่งให้กับครอบครัวหรือลูกหลานค่ะ นี่คือฐานของ wealth transfer คือเราทำมาขนาดนี้นะคะ ถึงจุดหนึ่งค่ะ เราก็จะมีความสุขกับสิ่งที่เราทำนะคะ และหลังจากนั้นเราจะเริ่มคิดถึงคนที่อยู่ข้างหลังค่ะ หรือคนที่เรารักค่ะ เราก็จะไม่อยากให้เขาลำบากเนอะ ถ้าเรารักเขาอะค่ะ คนเราพอถึงจุดอายุหนึ่งค่ะ เราจะเริ่มมองถึงการจัดสรรทรัพย์สินค่ะ การทำพินัยกรรมค่ะ หรือการมองหาผลิตภัณฑ์การเงินที่จะทำให้คนที่เรารักเนี่ยได้รับผลประโยชน์อย่างเต็มที่ โดยตรงนี้ค่ะ ถ้าเราไม่มั่นใจเราควรที่จะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเนาะ ไม่ว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน ด้านทางกฎหมาย เพื่อว่าเราจะต้องเขียนเอกสารหรือว่าร่างทุกอย่างค่ะ ร่างสัญญาให้มันตรงเงื่อนไขทางกฎหมาย แล้วก็ผู้รับผลประโยชน์เนี่ยได้รับผลประโยชน์สูงสุดนะคะ ทั้งนี้การทำสิ่งเหล่านี้ค่ะ มันเป็นการเตรียมตัวเพื่อวันข้างหน้า เพื่อป้องกันความขัดแย้ง แล้วก็เป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะถ้าเกิดเราจากไปเลยโดยที่เราไม่ได้วางแผนนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นเนาะ ก็จะเกิดเหตุการณ์ว่าสิ่งที่เราทำมาสินทรัพย์ทุกอย่างเนี่ยมันจะ เอ่อ ทายาทเนี่ยจะยังไม่ได้เงินส่วนนั้นไปในทันทีนะคะ มันจะต้องไปตกแก่ผู้จัดการกองมรดกก่อนค่ะทุกคน แล้วค่อยเข้าสู่กระบวนการนะคะ กว่าทายาทจะได้จริงๆเนี่ยมันจะใช้เวลานานเป็นปีๆเลย ประเด็นหนึ่งประเด็นสำคัญก็คือต้นทุนในการส่งมอบค่ะสินทรัพย์หลายอย่างเวลาเราส่งมอบเป็นมรดกเนี่ยมันจะมีเรื่องของภาษีมรดกที่โดนไปด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกอสังหาริมทรัพย์หรือกองทุนอะไรอย่างนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดพูดถึง สินทรัพย์อะไรที่คนรับผลประโยชน์จะได้รับแบบเน็ตเต็มเลยก็คือเรื่องประกันค่ะ เนื่องจากว่าประกันเนี่ยเป็นเงินได้ที่ได้รับข้อยกเว้นทางกฎหมาย และอีกจุดสำคัญจุดหนึ่งค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะก่อร่างสร้างพีระมิดขึ้นมาอย่างสวยงาม แล้วก็ฐานมั่นคงแข็งแรงนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่จะขาดไปไม่ได้เลยนั่นก็คือ tax planning หรือว่าการวางแผนภาษีค่ะสำหรับคนที่มีเป้าหมายในการสร้าง wealth ให้กับตัวเองนะคะ เขาจะไม่ลืมนึกถึงการจัดการภาษีเลยอย่างเด็ดขาดค่ะ เพราะว่าการจัดการภาษีเนี่ยมันจะเป็นจุดที่ร้อยเรียงทุกอย่างทุกเรื่องราวที่เราทำเนี่ยมาไว้ด้วยกัน ถ้าเกิดเราไม่วางแผนภาษีเลย เงินก้อนใหญ่ๆก้อนนึงอาจจะหมดไปกับเรื่องของการจ่ายภาษีได้ โดยคีย์สำคัญก็คือจะทำยังไงนะคะ วิธีการไหนที่เราจะสามารถประหยัดเงินภาษีได้อย่างถูกกฎหมายแล้วเสียภาษีนั้นให้ได้น้อยที่สุด แล้วเงินนั้นกลับเข้ามาหาเราได้ในอนาคตนะคะ เขาก็จะพูดถึงเรื่องของเอ่อมองหาตัวช่วยการลดหย่อนภาษี ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องกองทุนเนี่ย ก็คือกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ ค่ะ เอส เอส เอฟ นี่อนาคตไม่แน่ใจจะกลับมาไหม ตอนนี้ยกเลิกไปแล้ว แต่ก่อนหน้านี้ก็มีเนาะ ก็ไทย อี เอส จี ถ้าพูดถึงในแง่ของประกันเนี่ย ก็จะมีหลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตส่วนตัวเราเองนะคะ ประกันสุขภาพค่ะ ประกันสะสมทรัพย์ระยะสั้น ประกันบำนาญที่มาแรงมากในกลุ่มคนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้นะคะ ฟรีแลนซ์เนี่ยสนใจซักถามกันมาเยอะมากเลยค่ะ รวมไปถึงถ้าเรามีคุณพ่อคุณแม่เราอยากจะทำประกันสุขภาพให้พ่อแม่อย่างเงี้ยเนาะ ก็เอามาใช้ลดหย่อนได้ด้วยเนี่ย ตัวเลือกมันมีมากมายจริงๆค่ะ วันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะกับเรื่องของ Financial Pyramid เนาะ การสร้างพีระมิดทางการเงินของเราเองค่ะ ค่อยๆคิดแล้วก็ค่อยๆทำนะคะ ในคนแต่ละช่วงวัยเขาก็จะมีความรู้สึกมีทัศนคติและมีเป้าหมายที่ต่างกันค่ะ แต่ว่าไม่ว่าเราจะอยู่จุดช่วงไหนของชีวิตเราก็จะต้องมองยาวไปถึงอนาคตค่ะว่าวันนี้เราทำสิ่งนั้นไปทำไมเนาะ เป้าหมายของเราคืออะไรค่ะเมื่อเราวางแผนให้กับตัวเองแล้ววันนี้อย่าลืมบอกคนข้างๆให้วางแผนในเรื่องนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับฟังกันมาจนถึงตรงนี้ค่ะ ถ้าเกิดใครมีอะไรอยากแชร์ก็เขียนคอมเมนต์ไว้นะคะ หรือถ้าเกิดใครสนใจปรึกษาเรื่องของการเงินการวางแผนภาษีนะคะ ก็ซักถามก่อนได้นะคะ ทักแชทได้ที่หน้าเพจ Facebook KORN A LOT ค่ะ หรือว่าจะกด แอดไลน์ โอ เอ นะคะ เดี๋ยวก่อนจะทิ้ง ไลน์ โอ เอ ไว้ทางด้านล่างค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะก่อนก็มีบทบาทเป็น Financial Advisor ซึ่งกำลังพยายามสอบนะคะ เพื่อขยับตัวเองไปเป็น Investment Planner ค่ะ ที่จะสามารถวางพอร์ตส่วนบุคคลได้ แล้วก็จัดพอร์ตส่วนบุคคลได้นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจก็ทักก่อนมาได้นะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพการเงินที่ดีค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีทุกคนนะคะ